สวัสดีวันอาทิตย์ที่ 13 ธันวาคมครับ ขอแนะนำทุกท่านมาพบกับทีเด็ด 3 ดาว ทีเด็ดที่จะจัดเน้นๆ ตามความชัวร์ของเกมฟุตบอลในค่ำคืนนั้น โดยพวกเราจะเน้นคัดคู่ที่มีโอกาสประสบความสำเร็จในการลงทุนสูงสุด มาแนะนำให้กับเพื่อนๆครับ ซึ่งพวกเราจะขอขอบคุณสปอนเซอร์อย่าง UFO 88 ผู้สนับสนุนที่ทำให้พวกเราสามารถทำคลิปนี้ออกมาได้ครับ หากเพื่อนๆสนใจสามารถแอดไลน์มาได้ที่ @3god หรือสามารถคลิกลิงก์ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ คู่แรกขอเริ่มกันที่เซาท์แฮมป์ตันพบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด เกมนี้ขอแนะนำทางฝั่งเจ้าบ้านเลยครับ เนื่องจากพวกเขาในปีนี้ยกระดับการเล่นของทีมมาได้อีกระดับหนึ่ง ต้องยอมรับว่าบอลของราฟฮาเซนฮุตเทิลดูเป็นผู้เป็นคนกว่าทีมใหญ่ๆ อย่างแมนยูอีกด้วยซ้ำครับ อาจจะมีข้อเสียก็คือเกมรับนั้นเปิดโอกาสให้คู่แข่งล่อเป้าอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งก็ต้องให้ความดีความชอบกับยานิกเวสเตอร์การ์ดที่ปีนี้กลายเป็นหนึ่งในเซนเตอร์แบ็กที่ฟอร์มดีที่สุดในพรีเมียร์ลีก ยิ่งการได้แดนนี่อิงส์กลับคืนสู่ทีม น่าจะทำให้เกมรุกของพวกเขาอันตรายมากยิ่งขึ้น อย่างในเกมล่าสุดก็เป็นผู้ยิงจุดโทษเป็นประตูชัยให้ทางนักบุญบุกเอาชนะไบรตันไปได้2-1 พาทีมกลับขึ้นมาอยู่อันดับที่ 5 ของตารางแซงหน้าบิ๊กทีมหลายทีม แต่พอหันกลับมามองดูสภาพของทางดาบคู่ ที่ปีที่แล้วทำดีพอเกือบจะได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรป ปัจจุบันนั้นเก็บได้แค่แต้มเดียวจาก 10 นัดครับ ปัญหาใหญ่ของพวกเขาคือเกมรุกที่น่าห่วงมาตั้งแต่ปีก่อน ส่วนเกมรับนั้นยังถือว่าเล่นกันได้ดีอยู่ครับ จะมีก็แต่การเสียดีนเฮนเดอร์สันกลับไปแมนยูนั้น กลายเป็นช่องว่างที่ใหญ่เกินไป และด้วยราคาที่เปิดมาทางเจ้าบ้านนั้นต่อเพียงครึ่งควบลูก มองแล้วยังไงพวกเขาน่าจะเอาชนะได้ลูกหนึ่งเป็นอย่างน้อยครับ เกมนี้พวกเราขอแนะนำทางเจ้าบ้าน ด้วยความมั่นใจในระดับ 3 ดาวเลยครับ คู่ที่ 2 เป็นลีลส์พบกับบอร์กโดส เกมนี้พวกเราแนะนำทางเจ้าบ้านเช่นกันครับ มองแล้วเกมนี้เจ้าบ้านที่ฟอร์มค่อนข้างร้อนแรงไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แม้จะเพิ่งผ่านเกมกลางสัปดาห์มาเมื่อวันพฤหัส แต่ก็เป็นเกมที่ไม่มีความหมายใดๆครับ ดังนั้นความพร้อมของผู้เล่นในเกมนี้ถือว่าพร้อมเลยครับ ผลงานในลีกปีนี้ 13 นัดเพิ่งแพ้ไปนัดเดียวแบบที่ไม่น่าแพ้ทำให้ปัจจุบันพวกเขาขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 2 ของตารางครับ ด้วยเกมรุกอันดุดัน จากการทำทีมโดยใช้ดาวรุ่งมีแววเป็นแกนหลักในการนำทีมครับ ซึ่งเอาจริงๆอาจจะไม่ได้ยากไม่ได้ง่ายเท่าไหร่ เพราะทางบอกโดสเองปีนี้ก็ถือว่าเล่นได้อย่างเหนียวแน่น แม้จะยิงได้น้อยแต่ก็เสียน้อยเช่นกันครับ ซึ่งก็มาจากสไตล์การเล่นอันชวนอึดอัดนั่นเอง หากทางตราหมาออกติดประมาท พวกเขาอาจจะเศร้าได้เหมือนกันครับ เพราะทีมอย่างแรนส์และเปแอสเชก็ถูกทางบ็อกซ์โดบุกเก็บแต้มมาแล้วในช่วงก่อนหน้า ถึงอย่างไรก็ต้องบอกว่าทางเจ้าบ้านดูดีกว่าอยู่ดีครับ แม้จะดูมีโอกาสเสี่ยงอยู่บ้าง แต่ด้วยราคาที่เปิดมาเจ้าบ้านต่อครึ่งควบลูก เชื่อว่าแค่ลูกเดียวทางลีลส์น่าจะมีครับ ดังนั้นเกมนี้ขอแนะนำให้ถือหางฝั่งเจ้าบ้าน ด้วยความมั่นใจในระดับ 2 ดาวครับผม คู่สุดท้ายเป็นเรอัลเบติสพบกับบียาร์เรอัล เกมนี้ขอแนะนำฝั่งทีมเยือนครับ เพราะพวกเขาสามารถทำผลงานได้เหนือกว่าชัดเจน แม้การเปลี่ยนโค้ชในช่วงปิดฤดูกาลจะทำให้เกมรับดู drop ลงไปหน่อย แต่ปัจจุบันก็เสียไปเพียงแค่ 11 ประตูจาก 12 นัด ซึ่งหากไม่ติดที่เกมรุกดันยิงได้น้อย พวกเขาอาจจะขึ้นไปอยู่เป็นจ่าฝูงแทนแล้วก็ได้ครับ และแม้ทางทัพเรือดำน้ำสีเหลืองจะต้องแข่งบอลยุโรปในช่วงกลางสัปดาห์ควบไปด้วย แต่เกมล่าสุดนั้นถูกยกเลิกไปเนื่องจากเกิดโควิดระบาดหนักในอาเซอร์ไบจานครับทำให้ความได้เปรียบของเรอัลเบติสนั้นหายไป และด้วยสไตล์การเล่นของทางเบติสเอง ที่เน้นเกมรุกแบบไม่ให้หายใจหายคอ แต่การมาเจอกับทีมระดับสูงกว่า ต้องบอกว่าเหนื่อยแน่นอนครับ ด้วยคุณภาพของตัวนักเตะเอง อาจจะเป็นรองทางผู้มาเยือน แถมการเปิดพื้นที่หลังบ้าน อาจจะโดนแนวรุกของบียาร์เรอัลที่จี๊ดจ๊าดฉวยโอกาสเข้าโจมตีได้ และด้วยราคาที่เปิดมา เพียงทางทีมเยือนต่อแค่ปอปอเท่านั้นครับ แม้จะเล่นในถิ่นของเบติส แต่ก็เชื่อว่าทางบียาร์เรอัลจะบุกมาไม่แพ้ครับ และดีไม่ดีอาจจะสวนสักโป้งเอาชนะได้อีกด้วย แต่ด้วยความที่มันเสี่ยงอยู่บ้าง เราจึงขอตัดคะแนนให้ความมั่นใจคู่นี้อยู่ที่ 1 ดาวเท่านั้นครับ จบลงเรียบร้อยนะครับสำหรับทีเด็ดฟุตบอลในวันนี้ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทีเด็ดในวันถัดๆไปสำหรับในวันนี้พวกเราทีมงานทีเด็ด 3 ดาวขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับผม สวัสดีครับ